สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ในรถ TOYOTA YARIS ATIV ค่ะ ตัวนี้นะคะเข้ามาอัปเกรดค่ะ เป็นในส่วนของตัวจอ Android นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสเปค RAM 4 ค่ะ Rom 32 นะคะ จอภาพแบบ QLED ค่ะ นี่ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแบบหน้ากากตรงรุ่นแบบนี้เลยค่ะเอาเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันนะคะ พวกแอปพลิเคชันพื้นฐานนะคะ นี่เราลงมาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลย หรือหากอยากได้แอปอะไรเพิ่มเติมค่ะ ก็สามารถเข้าดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากใน Google Play Store แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานแอปพื้นฐานของเรากัน ตัวนี้นะคะ ตั้งเป็นในส่วนของตัว Google Map ไว้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัว Map นะคะสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะคะ รัชดา ระบบนะคะก็จะประมวลผลให้แบบนี้เลยนะคะแล้วก็เลือกเดินทาง แบบนี้ได้เลยค่ะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนพัฒนาการเข้าสู่ซอยอ่อนนุช 70/1 แยก 2
ลิงก์ control พวงมาลัยนะคะนี่เพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ ใช้งานได้แบบนี้เลยค่ะ ลองใช้ในส่วนของตัว YouTube กันบ้างนะคะ YouTube นะคะ ภาพสีสวยคมชัดแบบนี้เลย เพิ่มเสียงและยังสามารถนะคะแบ่งเล่น 2 หน้าจอได้อีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว YouTube นะคะนี่ใช้งานคู่กันไปกับตัว Google Map นะคะใช้งานคู่กันแบบนี้ได้เลยนะคะ เล่นพร้อมๆกันแบบนี้ได้เลย ลูกค้ายังอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวกล้องถอยหลังนะคะ เลือกเป็นแบบ AHD นะคะ นี่ภาพคมชัดแบบนี้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่สนใจอยากอัปเกรดนะคะ ในส่วนของตัวจอ Android สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณ